อ่ะสวัสดีครับพี่น้องวันนี้มีเมนูมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับ ผักชีลาวนะครับกินกับซอยจุ๊นะครับเอามาลองกันเลยครับผม นี่ครับผักชีนะครับ ผักชีใบเขียวนะครับ จุเนื้อครับวันนี้จุเนื้อครับซื้อเนื้อมาจุครับ น้ำพันเนื้อครับเอาตับมาครับตับหวานหวานครับโอ้ย นี่ครับ ตับเป็นเร็วๆเลยครับผม คุยแก้วแล้วพี่พี่น้อง มาลองกันครับมันเป็นรสชาติในผักชีลาวนะครับเน้นนะผักชีลาว อืม แซ่บพี่น้องนัวขนาด เอาผักแพรวตามผักแพรวตาม หวานจ่วยครับพี่น้องเอาลองสักคำมากินกับก้อยครับลองกินกับก้อยบ้าง เอาผักชีลาวมากินกับก้อยนะครับ อืม หวานเจี๊ยบครับพี่น้องเข้ากันอยู่ครับผักชีลาวอีสาน เอา